โอ้จอดครับ เจ้า เอส ดี แอล จี เนื่องจากเมื่อวานตอนเย็นถล่มหนักครับ วันนี้เลยจอด ครับสวัสดีครับอยู่กับชายบ้านนานะครับผม เช่นเคยครับก็มาทีมงานโทหนึ่งครับ ตกหนักมากเลย เมื่อวานตอนเย็น อ่านี่ก็จอดหมดครับ
ยังแรงแรงเกือบสองชั่วโมง
ใช่ไหมมาตาล ได้ปลากุ้งไหม
ได้นิดเดียวได้ประมาณโล
โอ้ยไปไม่เคยทันเขาเลยมีแต่หมดก่อน ต้องตื่นต้องต้องไปนั่งคอยตั้งแต่ตีห้าหรือไม่งั้นก็ไปคอยแบบ เออ อ่านี่ครับ เราไปอัปเดต หน้างานครับ โอ้ ตื่นไปไม่ได้หรอกแฉะ แปลว่าเมื่อเช้าจันชูอ๋อจันชูขยับจากตรงนี้เองนิดเดียวแฉะครับเดี๋ยวเรา อู้ดูน้ำเต็มเลย ส่วนฝั่งโน้นครับฝั่งโน้นก็ slope แล้ว เหลือโยนดินนิดหน่อย โยนดินนิดหน่อยก็ ดึง slope เก็บงานฝั่งโน้นแล้ว น้ำเต็มเลยครับ ไม่เต็มหรอก <laughs> เดี๋ยวก็ เอฟ ซี ว่าดูยังไงว่าน้ำเต็มอีกแหละ น้ำครับ น้ำเยอะมากเลย ก็ เมื่อวานครับตกเป็นชั่วโมงเลย ตกประมาณ กี่โมงนะตาล ตกตกตอนเที่ยงนะครับ ฝนตกเป็นชั่วโมงเลย ตกประมาณ สองชั่วโมง ตกประมาณสองชั่วโมงครับวันนี้ก็เลยมาอัปเดตหน้างานโทหนึ่งเนาะ ทำไม่ได้วิ่งไม่ได้หรือว่าแบบไหนจอด หมดเลย จอดครับวันนี้จอด นี่ครับ จอดเลย ทั้งโกเบทั้ง เอส ดี แอล จี จอด แล้ว พากันไปไหนหมดก็ไม่รู้เงียบกริบ มาเห็นหมอตาลครับ เห็นหมอตาลอยู่คนเดียว โกเบ มาร์คซิกซูเปอร์ อืม อี หกสองศูนย์ห้า เอฟ เอส ดี แอล จี โอ้ดูสติกเกอร์ รถดำซิ่งดินด่วนชาติเจริญทรัพย์กนิกา ชอบครับปุงกีใหญ่มาก โอ้ดูปุงกีดิครับ อ่า กีใหญ่มากเลย หนึ่งจุดหนึ่ง คิว ใหญ่ กว่าแคทหรือเท่าแคทนะ กีใหญ่มาก ตักดินโยนดินใส่หกล้อนี่ประมาณสี่ตักครับ ออกแล้ว วันนี้จอดครับไม่ได้ทำงานหรือวันที่อาจจะ ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงนะจะให้ดินมันแห้งก่อนเนาะแล้วค่อยลงไป กีใหญ่เวลาดึง slope เนี่ยครับมัน เสร็จเร็ว ไอ ไอ อะไรนะ อะไร truck truck นะฮะ วิทโอ้เดี๋ยว อ่านิดนิด dump truck dump truck หรือ dump อะไรก็ไม่รู้ เออ dump truck เนาะ อ่ะ มีหกล้อหลงมาทำไมเนี่ย หลงหลงหกล้อหลงมา หกล้อใครเข้ามาเดี๋ยวเราต้องไปสอบถามนิดนึง แบบไหนนี่หลงมาแบบไหนนี่ หลงมายังไงนี่ ฮะ
ฮะ
โอ้สวัสดีครับสินิด
ครับ
เออ
เอาวิ่งงาน
วิ่งที่ไหน
แน่กลัวอะไรฝนแค่นี้เนาะ
โอ้นี่อะไรนะอะไรนะนิดนิด dump truck
ไม่แน่ครับผม ผม
<laughs> โอ้ย
ผมมาสู้งานอยู่แล้วไม่มีใครมาแต่ผมมาคน
ชื่อยาก ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวคุยเรื่องชื่อก่อนชื่อยากจริงๆเลย
นิด
ไอ้ไอ้ต้นต้นเขียนข้างบนเขียนข้างหน้านิดเออคือหน่อยแต่ไอ้ Dump Truck Thailand นี่
ดำดำภาษาอังกฤษเจอเลยครับ
อ๋อใช่ไหม
ของผมอยู่หน้าหน้าเลยแหละ
เออทีอะไร
ไทยแลนด์ ไปไหนนี่ทำไมมาอะไรทำอะไร
<laughs> นี่ อ๋อก็มาอัปเดตหน้างานบอกว่าเมื่อวานฝนตกตั้งสองชั่วโมง
เสียตาลทำอะไร
เสียตาลมานอน
ไหนไหนไหน
เสียตาลมานอนเล่นตั้งแต่เช้าแล้ว
หกโลล่ะ โอ้ไหน กลัวอะไรเอารถมาแล้วนี่ ไปเว้ย
โชเฟอร์ไม่อยู่
อ๋อ รถในเครื่องช็อตนะ
นี่ครับดูสิครับ ก็ อาจจะสายๆหน่อยครับอาจจะได้ลงทำงานครับก็ ตอนเช้าๆอย่างนี้ตอนเช้าๆงี้
เอาไปดีหน่อย
เราก็มาดูรถจอดก่อน มาดูรถจอดก่อนครับโอ้ มาเดินวนๆรถจอดก่อนครับ
ดับข้างหน้าข้างหลังข้างๆอะไร ซ้ายก็ไม่ได้ขาด
รีเลย์มันชนกันกับเราไอ้พี่
เออ
ขั้วซ็อกเก็ตข้างในอ่ะ
อ่ะ
ไฟมามาอยู่
มามา
ที่
มามาดูมาดูเสียนิด
อาจจะดีเลยแล้วไปเข้าขั้วฟิวเด็ก ขั้วตรงนั้นมันอาจจะละลายหรืออ้างกันนะ มันก็เลยต่อตรง ต่อตรงผ่านฟิวอยู่
ต้องต้องหาฟิวส์ต่อตาสาย
เสียนิดนี่คุยนี่ถ้าได้คุยนะครับคือแบบจะลื่นไหลไปเลย แบบมือไม้อะไรไปพร้อม
นี่จะชายมาเลยนี่ ดังกันหน่อยแป้อยากวิ่งเลยนี่
เย
โคตรเหงาอ่ะ
่
นี่ตัดตรงนี้ก็ได้มาติจับ เนี่ยพอจะได้วิ่ง
ได้อยู่แล้วเดี๋ยวโชเฟอร์เขาไปออกไปทำธุระเสร็จเดี๋ยวเขามาเขาตักให้ ไม่ใช่มาแล้วรถไปนะ รถมาแล้วต้องวิ่งนะโอ้รถมาแล้วต้องวิ่งเออถูกต้องแล้ว
วิ่งหนี
โอ้ยพูดกลับไปกลับมา
วิ่งหนีแต่วิ่งหนีมา
งงเจ้าของ โอ้
วันนี้จะวิ่งไม่ได้
อีกประมาณ โลนึง
เห็นเห็น
โอ้
เห็น
ธุรกิจ
อะ
ฮะ
เห็นเขาโพสต์มาเต้นดุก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 เลยเขาใส่ไอ้ได้ไอ้
มุ้ง
ไอ้ใบหยักหยักอ่ะเขาเรียกไหน
ไม่
ภาษาไทยอ่ะ
ยี่อานะ
เออยี่หลาเออยี่หลาใช่ไหม
อ๋อ
เออ
ไปเรื่อยนะ
นั่นแหละใบเลื่อยอ๋อเขาเรียกผักใบเลื่อยป่ะ
นู่นไปเรื่อย
อ๋อแล้วภาษาเขมรดิ
แลนา
<laughs>
เป็นเทสักเขมรผมไม่รู้เลย ไหม
พระลา
ลา
เฮ้เกิดเป็นคนเขมรอะไร
เต้ผม
ไม่รู้จักพระลา
เป็นคนดอนเมืองเลย
<laughs> ดอนเมือง
นู่น
เมืองดอน
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่ดอนเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
เออ เอออยู่ที่อุดรธานี
อ๋อตาชูตัวไหน
<laughs> โอ้จันชูออกไปข้างนอก
แต่บ้าน
ชูไปรักษาตัว
ไม่แดดก็ออกจ้าเนาะ
แต่นกแกยังไม่หมดไปอยู่เพื่อนกาทำนี้ถ้าเติมน้ำมันเสร็จ้
โอ
วิ่งได้ไม่ถึงสิบเที่ยวมาอีกแล้ว
เอาละคลิปนี้ก็ขอจบกับเสียนิดนะครับผมเดี๋ยวจบกับแมคโครสวยๆ
บอกว่า
ไป
งามๆ
ปิ้งไง บ้านขับปริง
จบกับนี่ เจ้า เอส ดี แอล จี ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ